เมื่อเวลาผ่านไป เราทุกคนต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครรอดพ้นจากความแก่ ความเจ็บ ความเสื่อม ร่างกายที่เคยแข็งแรง กลับเริ่มเหนื่อยง่าย ปวดไม่ไหว หัวใจที่เคยฮึกเหิม กลับแอบเงียบลงในบางวัน จิตใจที่เคยมุ่งมั่น กลับเริ่มลังเลกับหลายสิ่ง นี่คือธรรมชาติของชีวิตที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ วัย 50 จึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือการเดินทางมาถึงครึ่งชีวิต เราผ่านความฝันมามากพอ ผ่านความผิดพลาดมาหลายบท ผ่านความสำเร็จที่บางครั้งก็ว่างเปล่า และผ่านความเสียใจที่บางครั้งก็ไร้คำอธิบาย วัยนี้ไม่ใช่ต้นทางของชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่ปลายทาง หากเปรียบชีวิตเป็นฤดูกาล วัยนี้อาจไม่ใช่ฤดูใบไม้ผลิที่เต็มไปด้วยการเริ่มต้น แต่อาจคล้ายฤดูใบไม้ร่วงที่บางสิ่งกำลังหล่นลา แต่นั่นก็เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ในจิตใจได้ผลิบาน บางคนอาจรู้สึกหลงทาง บางคนเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วต่อจากนี้เราจะอยู่ไปเพื่ออะไร จะเดินต่อแบบไหน อะไรที่ยังต้องถือ อะไรที่ควรวาง และคำถามที่สำคัญที่สุดคือ เราจะใช้ชีวิตช่วงต่อจากนี้ด้วยใจแบบไหน หากคุณอยู่ในวัย 50 คลิปนี้ตั้งใจพูดกับคุณ เพื่อชวนทบทวน เพื่อปลอบโยนหัวใจ เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะนั่งข้างๆกันเงียบๆ ในวันที่ชีวิตไม่ได้ต้องการเสียงดังอีกต่อไป นี่ไม่ใช่คลิปที่บอกให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร แต่เป็นคลิปที่ชวนให้คุณเปลี่ยนความรู้สึกต่อชีวิต เพื่อให้คุณเห็นคุณค่าของวันนี้ และใช้ชีวิตในวันต่อไปอย่างเบา เป็นสุข และเข้าใจ 1. เมื่อร่างกายเริ่มเปลี่ยน เราควรเปลี่ยนมุมมอง พอเข้าสู่วัย 50 หลายคนเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างชัดเจน ความแข็งแรงที่เคยมีเริ่มลดลง ปวดไม่ง่ายกว่าที่เคย นอนน้อยก็เหนื่อย นอนมากก็ไม่สดชื่น บางคนต้องเผชิญกับโรคประจำตัว บางคนเริ่มมีการผ่าตัดเล็กใหญ่ นี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่ใช่เรื่องน่าอาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ในเมื่อเราไม่อาจหลีกพ้นธรรมชาติ นอกจากที่เราจะต้องดูแลร่างกายอย่างดีแล้ว เรายังต้องฝึกใจให้รับมือกับความไม่สมบูรณ์นั้นอย่างอ่อนโยน ในทางจิตวิทยากล่าวถึงความสามารถในการฟื้นคืนจากความทุกข์ และหนึ่งในพื้นฐานของการมีหัวใจที่ฟื้นฟูได้ดี คือการยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไม่ดึงอดีตกลับมา ไม่ผลักปัจจุบันให้พ้น ไม่กังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อร่างกายเปลี่ยน จงเปลี่ยนมุมมองว่า เรามีเวลาทบทวนชีวิตมากขึ้น เราควรใช้ร่างกายเท่าที่มีในการทำสิ่งที่มีความหมาย ไม่แข่งขัน ไม่เปรียบเทียบ ไม่ยึดติด และใช้ใจเป็นที่พักของความสุข ไม่ใช่เพียงร่างกาย 2. ไม่ต้องแคร์ทุกคน และไม่ต้องถูกใจใครอีกแล้ว เรามักเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเสียงจากคนรอบข้าง เสียงของพ่อแม่ที่คาดหวัง เสียงของเจ้านายที่บอกให้เราเพิ่มความพยายาม เสียงของสังคมที่ตัดสินเราด้วยรูปร่าง การแต่งกาย บ้าน รถ และชื่อเสียง แต่พอถึงวัยนี้ คือช่วงเวลาที่เสียงภายนอกควรเริ่มเบาลง และเสียงจากภายในควรเริ่มชัดขึ้น พระพุทธองค์สอนไว้ว่า จงตักเตือนตนด้วยตนเอง อย่าให้เสียงของโลกภายนอกมาเป็นเครื่องชี้วัดคุณค่าของชีวิตเรา เพราะในที่สุด คนที่ต้องอยู่กับผลของการกระทำไม่ใช่คนอื่น แต่คือเราเอง ในมุมของจิตวิทยา พฤติกรรมที่พยายามทำให้คนรอบข้างพอใจตลอดเวลา มักมาจากรากลึกของความรู้สึกด้อย ความรู้สึกไม่ดีพอ ไม่มีคุณค่า แต่นั่นเป็นความเชื่อที่ผิด เมื่อเรารู้จักตัวเองในวัยนี้มากขึ้น เราจะรู้ว่าการพยายามถูกใจคนทั้งโลก คือทางตันของความสุข และการยอมรับตัวเอง คือทางออกที่แท้จริง 3. พอแล้วกับการวิ่งไล่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน หลายคนใช้เวลาหลายสิบปี เพื่อไล่ตามบางอย่างที่ไม่ได้มีความหมาย หรือคุณค่าต่อตัวเอง เราตั้งเป้าหมายเพราะทุกคนตั้ง เราแต่งงานเพราะเป็นบรรทัดฐานของสังคม เราทำงานบางอย่าง เพราะมันดูดีในสายตาสังคม และเมื่อมาถึงวัยนี้ เราควรตระหนักว่า ความสำเร็จที่ไม่มีความสุข มันคือความล้มเหลวในรูปแบบหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่หลงทางย่อมเดินทางไกล หมายความว่าถ้าเราไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เราก็จะใช้พลังไปกับการวิ่งไล่ในทางที่ไม่ใช่ เหนื่อยแต่ไม่ถึงไหน สำเร็จแต่ไม่รู้สึกว่าเต็ม ในแนวคิดของปรัชญาตะวันตก นักปรัชญาอย่างโซเครติส เคยกล่าวว่าจงรู้จักตนเอง เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราก็จะใช้ชีวิตตามแบบคนอื่นไปตลอด จนวันหนึ่งเราต้องหันกลับมาถามตัวเองว่า ตัวตนเราหายไปไหนระหว่างทาง การหยุดวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ได้แปลว่าเราหยุดเติบโต แต่แปลว่าเราหยุดวิ่งไล่ในทางที่ผิด แล้วเริ่มเดินอย่างมั่นคงบนเส้นทางที่เรียบง่าย แต่มีความหมายของเราเอง 4. ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกแล้ว ในช่วงวัยก่อนหน้านี้ เรามักพยายามพิสูจน์ว่าตัวเราเก่งแค่ไหน มีคุณค่าแค่ไหน ทำงานเพื่อให้สังคมยอมรับ ประสบความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวภูมิใจ อดทนเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ ยอมเหนื่อยเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราไม่แพ้ใคร แต่ในความพยายามนั้น เราเผลอละเลยคนหนึ่ง คือตัวเราเอง เราพิสูจน์ตัวเองเสียจนลืมว่า เราไม่จำเป็นต้องดีพอในสายตาใคร ถ้าเราดีพอในสายตาของใจเราเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีตนเป็นที่พึ่ง ผู้นั้นไม่หวั่นไหวในโลก หมายถึงคนที่ยืนอยู่ได้ด้วยคุณค่าภายใน ไม่หวั่นไหวกับคำชมคำตำหนิ ไม่ต้องวิ่งตามการยอมรับจากภายนอก เพราะเข้าใจแล้วว่า สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น จงเริ่มต้นดูแลใจด้วยความเมตตา ไม่ต้องเคร่งกับตัวเองเหมือนที่ผ่านมา ไม่ต้องเร่งรีบเหมือนเมื่อก่อน แค่ค่อยๆอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจและเป็นมิตร 5. ยังมีสิ่งดีรออยู่ข้างหน้า แม้จะเข้าสู่วัยเลข 5 แต่ชีวิตยังสวยงาม ไม่มีอะไรบอกได้ว่าใครจะอยู่ได้อีกกี่ปี แต่ทุกวันที่ยังมีลมหายใจนั่นคือโอกาส ไม่ใช่แค่โอกาสในการอยู่ต่อ แต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขกว่าเดิม พระพุทธองค์ตรัสว่า การมีชีวิตอยู่แม้เพียงวันเดียว ด้วยปัญญาย่อมประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่เป็นร้อยปีโดยไม่รู้ธรรม แปลว่า แม้เราจะมีเวลาน้อย แต่ถ้าใช้ชีวิตอย่างรู้ค่า ก็ยังดีกว่ามีเวลายาวนานแต่ไร้ความหมาย เราอาจยังมีเรื่องที่อยากทำ เช่นเขียนหนังสือที่ตั้งใจไว้ ดูแลสวนเล็กๆที่เคยฝัน เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เคยไม่มีเวลา หรือเพียงแค่ใช้ชีวิตให้สงบในแบบที่เราไม่เคยให้เวลากับมันเลย ขออย่าหยุดฝันเพียงเพราะอายุมากขึ้น ขออย่าเชื่อว่าเราช้าเกินไป เพราะบางครั้งสิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดในใจเรา จะปรากฏให้เราเห็นก็ตอนที่โลกภายนอกเริ่มเงียบลง ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเร่ง ขอแค่เราใช้วันข้างหน้าให้คุ้มค่า มีสติ มีความเมตตาต่อตัวเอง และมีความหวังเล็กๆในใจว่ายังมีสิ่งดีรอเราอยู่เสมอ 6. เรียนรู้ที่จะอยู่กับความโดดเดี่ยวโดยไม่เหงา เมื่ออายุมากขึ้น วงสนทนาเล็กลง เพื่อนบางคนก็ห่างหายไปตามเส้นทางของชีวิต ลูกหลานก็เริ่มมีชีวิตของตนเอง คนรักบางคนก็จากไป หรือไม่ก็ห่างออกไปเงียบๆ ช่วงวัยนี้จึงมักเผชิญกับความรู้สึกว่า เราต้องอยู่คนเดียวมากขึ้น แต่การอยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องเหงา หากเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเป็นมิตร ความโดดเดี่ยวภายนอกอาจเป็นโอกาสให้เราได้ใกล้ชิดตัวเองมากขึ้น เมื่อไม่มีเสียงจากภายนอก เราจะเริ่มได้ยินเสียงภายใน เมื่อไม่มีคนให้คุย เราอาจเริ่มคุยกับจิตใจของเราเองอย่างลึกซึ้ง หลายคนกลัวความเงียบ เพราะคิดว่าความเงียบคือความว่างเปล่า แต่ความเงียบคือความสงบในอีกรูปแบบหนึ่ง มันเป็นพื้นที่ให้ใจได้พัก ให้ความคิดได้ทบทวน ให้ตัวเราค่อยๆฟื้นคืนความหมายของชีวิตอย่างเรียบง่าย จงอย่ารีบหาทางหนีจากความโดดเดี่ยว แต่อย่าเพิกเฉยกับความรู้สึกของใจ แค่ค่อยๆเรียนรู้ว่า การอยู่กับตัวเองไม่ใช่คำลงโทษ แต่คือโอกาสที่จะได้เข้าใจว่า แท้จริงแล้วเราสามารถอยู่ได้อย่างสงบในวันที่ไม่มีใคร 7. ยิ่งน้อย ยิ่งเบา ยิ่งเป็นสุข ช่วงชีวิตก่อนหน้านี้ เราถูกปลูกฝังให้มีทรัพย์ มีชื่อเสียง มีเกียรติ มีตำแหน่ง เราสะสมทั้งข้าวของ ผู้คน ประสบการณ์ และความสำเร็จ เพราะคิดว่ายิ่งมีมาก ยิ่งมั่นคง ยิ่งมีมาก ยิ่งปลอดภัย แต่เมื่อเข้าสู่วัยนี้ เราเริ่มรู้ว่าความมากนั้นก็มีน้ำหนักของมัน มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ดูแลไม่ไหว มีเพื่อนมาก แต่ใจกลับเหนื่อย มีหน้าที่การงานท้าทายมาก แต่สุขภาพไม่เอื้อ มีเสียงปรบมือดังมาก แต่ในใจกลับว่างเปล่า เมื่อมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มเข้าใจคุณค่าของคำว่าพอ และเริ่มเข้าใจว่า การมีน้อยไม่ได้แปลว่าไม่มี แต่หมายถึงการเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และวางสิ่งที่เคยแบกไว้โดยไม่รู้ตัว สุขของวัยนี้จึงไม่ได้มาจากสิ่งที่เพิ่ม แต่เกิดจากสิ่งที่เราวางลง เราไม่ต้องถือทุกอย่างไว้พร้อมกัน ไม่ต้องตอบรับทุกความคาดหวัง ไม่ต้องครอบครองทุกอย่างเพื่อให้ดูมีค่า การมีน้อยที่พอดีทำให้ใจเบา และใจที่เบาคือใจที่พร้อมจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น 8. ให้อภัยเพื่อปลดปล่อยใจตัวเอง ทุกคนเคยผิดพลาด ทั้งเราที่เคยทำผิดต่อคนอื่น และคนอื่นที่เคยทำผิดต่อเรา บางความผิดยังคงฝังอยู่ในความจำ บางคำพูดยังสะเทือนใจแม้ผ่านมาหลายปี บางความเสียใจเรายังโทษตัวเองไม่เลิก และบางความแค้นเราก็ยังไม่ยอมปล่อยวาง แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้น เราควรเริ่มถามว่า ใจเรายังแบกสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่ออะไร การโกรธไม่ได้ทำให้คนผิดรู้สึกอะไร แต่ทำให้ใจเราเผาไหม้ช้าๆ ทีละวัน การไม่ให้อภัยจึงไม่ใช่การลงโทษคนอื่น แต่คือการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราลืม ไม่ใช่การยอมจำนนหรือการยกโทษให้ความอยุติธรรม แต่คือการตัดสินใจที่จะไม่แบกมันอีกต่อไป ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อให้ใจเรามีพื้นที่ว่างสำหรับความสงบ และอย่าลืมว่าเราก็สมควรได้รับการให้อภัยจากตัวเราเองเช่นกัน หยุดต่อว่าตัวเองในเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้ว หยุดตำหนิว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านั้น หยุดคาดโทษตัวเองในวันที่เราไม่สมบูรณ์ เมื่อใจให้อภัยเราจะรู้สึกว่า สิ่งที่เคยหนักไม่ได้หายไป แต่มันไม่มีอำนาจเหนี่ยวรั้งเราไว้อีกต่อไปแล้ว 9. หยุดมองแต่ข้างนอก แล้วหันกลับมาดูภายใน เราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็ก ให้มองออกไปข้างนอก มองว่าใครสำเร็จแค่ไหน ใครมีอะไร ใครเป็นอย่างไรในสายตาคนอื่น เราชื่นชมคนที่มีพร้อม และเปรียบเทียบตัวเองกับเขาอย่างไม่รู้ตัว แต่เมื่อผ่านมาถึงวัยหนึ่ง เราจะเริ่มเหนื่อยกับการมองไปข้างนอก เพราะยิ่งมอง ยิ่งรู้สึกว่าเราขาด ยิ่งเปรียบเทียบ ยิ่งรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ วันนี้เราจะหันกลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่เห็นข้างนอกทั้งหมดนั้น มันเกี่ยวอะไรกับความสงบสุขของใจเราบ้างหรือไม่ บางครั้งสิ่งที่คนอื่นมีก็ไม่ทำให้เขามีความสุข บางครั้งรอยยิ้มของใครบางคนก็ซ่อนน้ำตาไว้ข้างใน และบางครั้งคนที่ดูธรรมดากลับสงบสุขกว่าใครทั้งหมด ความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าใจเรารู้จักตัวเองแค่ไหน เราเข้าใจหรือยังว่าอะไรทำให้เราสุขจริง อะไรทำให้เราทุกข์โดยไม่จำเป็น และอะไรที่ถึงเวลาแล้วควรปล่อยให้ผ่านไป การหันกลับมาดูภายในไม่ใช่การปิดโลก แต่คือการเปิดใจ เพื่อมองให้เห็นว่า ความอิ่ม ความพอ ความพอดี มันเริ่มต้นที่ข้างในนี้เอง 10. ใช้เวลาของเรากับสิ่งที่คู่ควร เราไม่มีใครรู้ว่าเราจะอยู่ต่อไปอีกกี่ปี 10 ปี 20 ปี หรือเพียงไม่กี่วันข้างหน้า คำถามคือเราจะใช้เวลาที่มีอยู่นี้อย่างไร จะมัวเสียเวลากับความโกรธ ความค้างคาใจ จะอยู่กับความเสียดายอดีต หรือความกลัวอนาคต หรือจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ได้หมายความว่าต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องสร้างชื่อเสียง ไม่ต้องมีคนยอมรับ ขอแค่ใช้แต่ละวันให้ดี ใช้แต่ละเช้าให้สดใส ใช้แต่ละค่ำคืนให้สงบ แค่นี้ก็ถือว่าเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้ว เราอาจเริ่มต้นบางสิ่งที่ยังไม่เคยเริ่ม หรืออาจเลิกทำสิ่งที่ฝืนใจมานาน อาจกลับมาอยู่กับสิ่งเรียบง่าย เช่น การรดน้ำต้นไม้ การนั่งเงียบๆกับใจตัวเอง การพูดดีๆกับคนที่บ้าน การยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก เล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยคุณค่า และถ้าเรายังมีแรง มีเวลา จงแบ่งปันให้กับคนที่ยังต้องการใครสักคน เพราะบางครั้งการให้เพียงคำพูดดีๆหนึ่งคำ อาจเปลี่ยนวันแย่ๆของใครบางคนให้ดีขึ้นได้ ท้ายที่สุด ชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของใจ ว่ามันอ่อนโยนขึ้นไหม เบาขึ้นไหม และเต็มอิ่มกับชีวิตที่มีในทุกวันแล้วหรือยัง บางคนบอกว่า วัย 50 คือจุดเริ่มต้นของการนับถอยหลัง แต่หากเรามองให้ลึกลงไปอีกสักนิด มันอาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นของจุดจบ แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตอย่างแท้จริงก็เป็นได้ เพราะวันนี้เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเพื่อแข่งขัน ไม่ต้องเร่งเพื่อพิสูจน์ ไม่ต้องแคร์ทุกคำตัดสินของโลก และไม่ต้องเสียเวลาแบกสิ่งที่หนักใจอีกต่อไป เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตที่เบาลง เลือกความสัมพันธ์ที่จริงใจ เลือกสิ่งที่ให้หัวใจสงบ และเลือกเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องขออนุญาตใคร หากตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว ขอเพียงช่วงเวลาที่เหลือให้เป็นของหัวใจเราบ้าง ให้เราได้อยู่กับความเงียบอย่างไม่ว้าเหว ได้อยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ ได้อยู่กับชีวิตอย่างไม่เสียดายอะไรอีก วันเวลาข้างหน้าอาจไม่ยาวนานเหมือนวัยหนุ่มสาว แต่อาจมีคุณค่ามากกว่าทุกช่วงที่ผ่านมา หากเราเลือกที่จะอยู่ด้วยความรัก ความเมตตา และความรู้สึกว่าเราไม่ต้องเป็นอะไรอีกแล้ว นอกจากคนที่รู้สึกดีกับตัวเองอย่างแท้จริง ใครที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว ยังมีคนอีกมากมายที่กำลังเรียนรู้จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับคุณ และขอให้รู้ว่า ไม่ว่าจะผ่านมาเท่าไหร่ ทุกลมหายใจต่อจากนี้ยังมีค่าเสมอ จงใช้มันอย่างอ่อนโยน และอย่าลืมให้ความรักกับตัวเองให้มากพอ และหากคุณฟังจบแล้ว ลองแบ่งปันประสบการณ์ของคุณให้เรารู้ได้ไหมว่า อะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณณวัยนี้ คุณเคยผ่านความเปลี่ยนแปลงแบบไหนมา หรือมีคำแนะนำอะไรที่อยากบอกกับคนที่เพิ่งก้าวเข้าสู่วัย 50 พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เรื่องของคุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน เรายินดีรับฟังเสมอ